ม่วงนะคะพี่จ๋านี่เลย รุ่นนี้นะคะให้ไปเลยพี่พี่จ๋าใครชอบนะคะจัดไปเลยค่ะแปดร้อยเก้าสิบบาทสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยหลุดสต็อกมาจากพี่พี่จ๋าเป็นงานกระดุมผ่าหน้าแกะได้ทุกเม็ดลูกค้าเป็นงานกระดุมผ่าหน้าแกะได้ทุกเม็ดเลยนะคะสำหรับบอกใส่สบายค่ะนี่รุ่นนี้นะเป็นงานติดเพชรด้านหน้าลูกค้าจ๋าเป็นงานติดเพชรด้านหน้าเลยด้านหลังก็จะเป็นงานลายดอกนะคะใครชอบรุ่นนี้จัดเลยค่ะแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสี่ห้าเจ็ดห้าสีชมพูค่ะรหัส เอ ห้าเจ็ดห้า สีม่วงค่ะรหัส เอ ห้าเจ็ดห้า สีเหลืองค่ะลูกค้าจ๋า เอ สี่สามสอง อก สามสิบหกถึงสี่สิบหก ใส่ได้เป็นงานแบบตรงนี้จะเป็นงานเหมือนดอกกล้วยไม้ลูกค้าจ๋าตรงนี้จะเป็นงานเหมือนดอกกล้วยไม้แขนกระบอกนะคะด้านหน้าด้านหลังเลยมีลายทั้งสองข้างลูกค้าจ๋านะคะใครชอบนะแปดร้อยบาทเท่านั้นใส่ลำลองใส่สบายๆลูกค้าจ๋าใส่ออกไปทำธุรงธุระได้หมดเลยเห็นไหมคือแบบใส่สวยๆลูกค้าจ๋าสามสิบหกถึงสี่สิบหกนะคะสำหรับงานปีกค้างคาวรุ่นนี้นะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้าแต่งเป็นลายแบบลายกราฟิกแบบนี้เลย เอ สี่ศูนย์เก้า แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าแปดสี่สวยมากลูกค้าจ๋างานของเขาเป็นงานคอวีนะคะใครชอบรุ่นนี้นะรหัสขอไข่นะคะพี่จ๋าเพราะว่าหลุดสต็อกมาแค่สองตัวมีสีชมพูกับสีน้ำตาลลูกค้าจ๋ามีสีชมพูกับสีน้ำตาลนี่เลยสวยๆลูกค้าจ๋าแขนสีสวยไข่จ้ะลูกค้าชมพูแล้วก็ลายน้ำตาลนะคะนี่ใส่ออกมาสวยนะพี่จ๋าสวยๆใส่กับกางเกงยงกางเกงยีนได้เลยนะคะโคนลายดอกแบบนี้เลยลูกค้าจะติดกระดุมบนก็ได้นะคะจะติดกระดุมบนก็ได้แบบนี้นี่เลยค่ะแบบนี้เลยลูกค้าสวยๆค่ะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะใครชอบรุ่นนี้นะแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเป็นงานปกเชิ้ตแขนสี่ส่วนสวยๆเลยลูกค้าหรือว่าลูกค้าจะแบบแกะกระดุมออกแบบนี้ก็ได้นะคะนี่สวยมากเนื้อพีชสวยนะคะลูกค้าเนื้อพีชสวยสวัสดีเชิ้ตเนี่ยแขนสี่ส่วนลูกค้าจ๋าสุภาพนะคะสีที่น้ำใส่อยู่คือสีม่วงนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าจะติดหมดก็ได้เป็นงานทรง A นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานทรง A แบบนี้นี่เลยค่ะ นี่สวยๆเลยใครชอบนะคะรุ่นนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทสองเก้าหนึ่งค่ะรหัส เอ สองเก้าหนึ่ง นะคะเป็นงานลายกราฟิกตรงนี้จะมีดอกไม้แบบนี้เลยแล้วก็ติดเพชรนะลูกค้าจ๋าแล้วก็ติดเพชรแบบนี้เลยนะคะเป็นงานแขนกระบอกนะนี่เลยด้านหน้าด้านหลังค่ะลูกค้าจ๋าพี่พี่ใส่สบายค่ะแต่ว่ามีสีเดียวนะคะมีแค่สีดำลูกค้าจ๋ามีสีเดียวมีแค่สีดำค่ะนี่สวยๆเลยลูกค้าจ๋า รหัส เอ สามสามสาม ลายของเขาจะเป็นเหมือนลายควันลูกค้าจ๋าเหมือนลายควันแบบนี้เลยแต่ว่าด้านหลังจะเป็นเรียบๆนะมีกระดุมเนาะเป็นงาน two-tone นะคะฝั่งหนึ่งเป็นสีส้มอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีสีขาวหูสวยมากบอกเลยว่าสวยตะโกนพี่จ๋ารุ่นนี้อ่ะใครชอบนะคะจิ้มกดสั่งได้แบบนี้เป็นงานพิมพ์ลายค่ะพี่พี่จ๋าแขนยาวนะคะใครชอบกดสั่งได้เลยพี่จ๋านี่แคปรูปทัก inbox ได้เลยนะแปดร้อยเก้าสิบน่ารักมากมีสีเดียวคือสีน้ำตาลลูกค้าจ๋าด้านหน้าติดเพชรนะคะเนี่ยเป็นงานเหมือนโบแล้วก็แต่งเป็นงานดอกแบบนี้รหัส เอ สามร้อย นะคะราคาแปดร้อยบาทรหัส เอ สามศูนย์ศูนย์ นะคะรหัส เอ สามศูนย์ศูนย์ นี่เลยอกสามสิบหกถึงสี่สิบหกนะคะเป็นงานเสื้อตัวยาวเลยพี่จ๋าเป็นงานเสื้อสี่สี่ค่ะรหัส เอ สามสี่สี่ สำหรับรุ่นนี้ใครชอบนะคะเอาเลยพี่จ๋านะคะมีลายทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะอกสามสิบหกถึงสี่สิบหกค่ะเป็นงานกระดุมผ่าหน้าแกะได้ทุกเม็ดเราจะใส่แบบนี้ส่วนมากพี่ๆก็จะปลดกระดุมบนอยู่แล้วเนาะนี่ รุ่นนี้แขนแบบแขนกระบอกเนาะเลยข้อศอกเลยลูกค้าจ๋ารหัส เอ หกหกห้า สีชมพูม่วงหกห้า สีเหลืองค่ะลูกค้าจ๋ารหัส เอ หกหกห้า แขนเป็นแขนสี่ส่วนนะลูกค้าแบบใส่สบายมากๆเลยนะคะไม่เน้นพุงไม่เน้นสะโพกลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นทรง A ลงมาแบบนี้นะคะเป็นงานกระดุมผ่าหน้าแกะได้ทุกเม็ดเลยตรงนี้เขาจะแต่งแบบพิมพ์ดอกแล้วก็วิบวับแบบนี้เลยห้าแปดสีม่วงค่ะลูกค้าจ๋า เอ หกห้าแปด สีม่วงนะคะ เอ หกห้าแปด สีชมพูนมค่ะลูกค้า เอ หกห้าแปด สีน้ำตาลค่ะลูกค้าแล้วก็ เอ หกห้าแปด สีดำค่ะใครชอบกดสั่งซื้อได้เลยนะสีน้ำตาลค่ะพี่พี่จ๋า อ่ะน้ำตาลก็สวยใครชอบน้ำตาลจัดได้เลยลูกค้าใครชอบน้ำตาลจัดได้หกสองหนึ่งลูกค้าจ๋าสำหรับรุ่นนี้นะ เอ หกสองหนึ่ง ค่ะเป็นงานลายพื้นแขนกระบอกตรงนี้นะสวยมากพี่ดูตรงแขนของเขาจะเป็นแขนประมาณแบบนี้เลยก็ เอ หกสองหนึ่ง สีดำค่ะลูกค้าใครชอบนะคะแคปรูปทักเป็นงานแขนจ้ำแบบนี้สีสดใสมากตรงนี้ไปในตัวเสื้อเลยนะด้านหลังจะเป็นเรียบเรียบลูกค้าจ๋าด้านหนึ่งสีดำค่ะรหัส เอ หกสามหนึ่ง สีดำรหัส เอ หกสามหนึ่ง สีกลมนะคะสวยๆเลยลูกค้าจ๋าด้านรหัส เอ หกสองเจ็ด free size ยืดได้เยอะเลยเป็นงานกระดุมผ่าหน้าแกะได้ทุกเม็ดเลยสวยๆจ้ะพี่จ๋าหรือว่าเราจะพับแขนเสื้อขึ้นก็ได้นะ เนี่ยเราพับแขนเสื้อขึ้นก็ได้จ้ะลูกค้าจ๋าใส่สบาย นี่แบบนี้ก็ได้สวยๆเลยลูกค้านะคะ เอ หกสองเจ็ด จะมีสีดำ เอ หกสองเจ็ด จะมีสีน้ำตาลเดี๋ยวน้ำใส่สีน้ำตาลให้ดูหนึ่งสีนะ เอ หกสองเจ็ด จะมีสีชมพูเทานะคะลูกค้าจ๋ารหัส เอ หกสองเจ็ด ค่ะ